ครั้งนี้นะคะเหมือนกับ เรามาหลอมรวมความรักของเรา แล้วก็ส่งต่อไปส่งต่อไปให้คนที่เขาได้รับต่อไป ก็ส่งต่อไปเรื่อยๆ ก็ <laughs> อีกเพลงหนึ่งอุ้ยไม่ร้องไม่ร้อง ข้างหลังเล่นใหญ่เหลือเกิน อีกเพลงหนึ่งนะคะก็เป็นเพลงที่ อยากจะร้องพร้อมๆกับทุกคน แล้วก็ อาจจะมีคนมาร้องด้วยอีกคนหนึ่ง
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
แต่อยากให้ทุกคนช่วยๆกันร้องนะคะก็คนที่มาร้องด้วยอีกคนนึงเนี่ยเดินลงมาข้างล่างเลยนะคะเพราะว่าเราอยู่ข้างล่างแล้วตอนนี้ไม่ต้องยืนอยู่บนเวทีแล้วนะคะ ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
โอ
น้อง้ดาเหรอ
ฉันจะมีคนมีตังจ้างใครมา
น้องดาเหรอ
ดาโกต้าแทยอนใช่ และแล้วเงินที่น้องน้ำทำงานมาทั้งหมดก็ได้จ้างแทยอนมาในวันนี้ เพื่อความสุขของเราชาวประชาโดยล้วน เดี๋ยวต้องรอเพลงขึ้นก่อนแทยอนจะออกมา
ใหญ่มากใหญ่
แทกูขอออกมาแล้วค่ะ อ่าอ่าเราเพลงน่ารักน่ารักมาค่ะ ช่วยกันร้องนะ มอบให้ทุกๆคนเลยนะคะ เฮ้
ว้าว
แต่ก่อนโดยไรไม่เคยอุ่นใจ โดดเดี่ยวเดียวดายข้างกายไม่มีใครสักคน แต่รักชีวิตที่เคยผจญ แต่ลมและฝนก็โดยลำพัง แต่มาวันนี้คุกคีกับเธอ เธอแล้วทำให้ใจมีพลัง จะเดินต่อไปไม่ยอมหยุดยั้ง หากเกิดพลาดพลั้งฉันยังมีเธอ เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยวสองเราเคยเหนื่อยและท้อเต็มที หนทางยังอยู่แสนไกลจากวันนี้เพียงเรามีเราหากจะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จับมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้ม ชูมือกันขึ้นไป จะฝ่าผจญทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน ไปเรียกเจมา เราสองเคยผ่านชีวิตโดดเดี่ยว สองเราเคยเหนื่อยและท้อ หนทางยังอยู่ชัดเจนจากวันนี้ เพียงเรามีเรา จะเดินไปทางใด ไม่หวั่น จะมือกันเดินด้วยใจอดทน หากใครสักคนล้มลงชูมือกันขึ้นไป จะฝ่าผจญทุกอันตราย กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน กอดคอกันไปไม่กลัวภัยพาน
ทำไมน้ำเปรี้ยว
ก็ คำที่พูดว่าทุกๆคนเนี่ยเป็นครอบครัวหนูเนี่ย มันหนูอาจจะพูดบ่อย จนแบบว่าอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรแล้วแต่ว่า หนูคิดว่าทุกคนเป็นครอบครัวหนูจริงๆนะคะ การที่พา เหมือนเหมือนเรามีแฟนอะแล้วพามาให้แม่เจอ เรา ตั้งแต่วันนั้นก็คือสองปีแล้วนะ แต่หนูอาจจะมีแฟนเยอะหน่อยนะ ก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆไม่ว่าใครจะอยู่ตรงไหนก็ตาม แต่ทุกคนก็มองมาที่เราทุกๆคนขอบคุณที่รักไม่ใช่แค่หนู แต่เป็นบ้าน แม่อาม่าน้องอาอีหรือเพื่อนๆหนูทุกๆคน ขอบคุณมากนะคะที่มาเป็นครอบครัวเดียวกัน หวังว่า ปีต่อๆไป เราจะยังเจอกันอีกนะคะ รักมากนะวันนี้ยังอยากพูดอะไรไหม
อยากบอกว่าขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ช่วยกันตั้งแต่ตอนที่น้องอยู่ที่บ้านจนออกมา เห็นทุกคนตั้งแต่แรก จนวันนี้ก็ยังเจอคุ้นหน้าคุ้นตากันอยู่ อยากให้อยู่กับน้องไปนานๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อ๋อแล้วมีอะไรในคิวอีกไหมฮะเกือบดีแล้ว อ่ะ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 ก็วันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ ที่เราได้มาร่วมทำบุญกันแล้วก็มาแบ่งปันความรักให้แก่โอ้ฮัลโหลอะไรอ่ะอะไรอ่ะเชอรี่
เดี๋ยวไงก็มันเซอร์ไพรส์หน่อยเดียวมันจะได้หรอ
โอ้